สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหว่านข้าวนาปังเด้อพี่น้องนี่ ได้หว่านแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้หว่านเด้อมื้อนี้หว่านข้าวจ้า นาก็ไฮ่บักใหญ่พี่น้องบ่คือนาปีเฮาเด้นาปัง เบิ่งไฮ่นาสุดแสงหูแสงตาพุ่นเด่น
นาปีก็ลงนาปัง
ออกจากคู่มื้อนี่ข้าวใหม่กินตลอดเนาะพี่น้องเนาะบ่คือสมัยแต่กี้เด้อ สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาพุ่นได้เฮ็ดนาเที่ยเดียวเพิ่นพาเฮ็ดเที่ยเดียวเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดนาปีแล้วก็มาลงนาปังพี่น้อง เดือนมีนานี่ก็ได้เกี่ยวอีกแล้วเด้อพี่น้องนี่ เข้า 3 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ เข้า 3 เดือน หรือว่า 120 มื้อก็มี เข้า 95 มื้อ เข้า 100 วันก็มี แล้วแต่ผู้ใส่พี่น้อง สักหลักไว้นี่เพื่อว่าบ่ให้หลง นี่เห็นบ่หลักที่ลี่นี่พี่น้อง สิบ่ได้หลงว่าหม่องใดเฮาไปแล้ว สิได้หว่านข้าวถืก อันผู้คนเพิ่นก็ใช้เครื่อง เฮาก็ยังใช้มือคือเก่าอยู่พี่น้อง ใช้มือหว่านคือเก่าอยู่ สมัยคุมื้อเพิ่นมีเครื่องยิงเอาแล้ว เพิ่นใช้เครื่องยิงเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ยังใช้มือหว่านคือเก่าล่ะพี่น้อง ปีหน้ายังค่อยซื้อเครื่อง <laughs> ปีนี้ซื้อบ่ทันแล้ว รถไถ มื้อนี้ลูกชายมาไถให้ มาปั่นนาให้พี่น้อง เขาหยุดงานเขามาปั่นนาให้ รถไถขี้คร้าน ให้มันคนปั่นขี้คร้านหมู่ <laughs> ได้ ปั่นแล้วก็พัก แล้วพี่น้องก็หว่านไปจั่งซี้แหละพี่น้อง หว่านไปเรื่อยๆ ไฮ่บักใหญ่ก็เสียบหลักไปนำพี่น้อง คันบ่เสียบหลักเฮาก็สิหลง อาศัยว่าเสียบหลักไปนำเนาะจ้ะ หว่านซอยกันสองคน เนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งไฮ่นาเฮา ไฮ่บักใหญ่พี่น้อง บัดยามเกี่ยวติมันจั่งม่วนพี่น้อง บัดยามเกี่ยวน่ะ บึดเดียวก็ได้เต็มอุ้ม ม่วนแล้วพี่น้อง ก็เฮ็ดบ่ซ้ำเฮ็ดยากดอกจ้าพี่น้อง บ่ซ้ำเฮ็ดยากเด้อ นาทามก็ได้ นาปังก็ได้ เฮ็ดง่ายอยู่ เพราะว่ามีรถไถ มีหยังอุปกรณ์สะดวกสำบายคุมื้อ บ่คือสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะจ้ะเนาะ กะคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งหว่านข้าวนาปังพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะ เอาเบิ่งบรรยากาศ ก่อนสิเป็นไฮ่นาแบบนี้ ก็นี่แหละเด้อ สิพาเบิ่ง หันเบิ่ง ไฮ่ทางหน้านี่ก็สิเฮ็ดอยู่เด้พี่น้องนี่ แล้วซุมนี่ก็สิถางป่า สูบน้ำถางป่า ก็แปนก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ก่อนไฮ่นี่ก็เป็นคือกันล่ะกับไฮ่นั่นพี่น้อง คนเฮาคันตั้งใจว่าสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แปนจังปาง จ้า คลิปนี้ก็เท่านี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า